สวัสดีครับ ผมโจมกนภัทรจาก codemobiles นะครับ โอเคนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องตัว widget text field กันนะครับผม โดยทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตัว text field class เนี่ย มันจะเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน form เนาะ เราจะพบเห็นในทั่วไปนะครับ ตาม mobile app หรือไม่ก็เว็บแอปนะครับ ที่เขาต้องการใส่พวก search box หรือใส่ข้อมูลต่างๆนะครับ ผมเป็น text input นะครับ โอเคนะครับ โดยตัว text field เนี่ย หลักๆจะมีเรื่องของ event callback อยู่ประมาณ สอง ตัวหลักๆนะครับ ก็คือเป็น on change นะครับ on changes ก็คือในกรณีที่เรามีการใส่ input แล้วตัวที่ input เข้ามามันไม่เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะ call event ตัวนี้นะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือตัว on submitted นะครับ ก็คือในกรณีที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับ แล้วเรา enter หรือเรากดในในแอปมือถือเนี่ย มันก็จะมีปุ่มที่เป็น submit นะครับผม แล้วก็จะเรียกตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ controller นะครับ ตัว controller เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ในการ initial value นะครับ หรือทำหน้าที่ control พวก control selection ที่เราจะทำการพิมพ์ input เข้าไปนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ตัว text field ก็ยังสามารถมี decoration นะครับผม เป็นแบบพวก outline หรือว่าเป็นสีต่างๆได้นะครับผม อย่างตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัว input ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ เป็น password นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ รันใหม่นะครับ นี่ครับ โดยตัวที่โชว์อยู่หน้านี้นะครับผม เราใส่ตัว obscure เป็น obscure text เป็น true นะครับ ถ้าเกิดเราใส่เป็น false นะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัว text ธรรมดานะครับ จริงๆเราไม่ต้องใส่ตัวนี้เป็น true หรือ false ก็ได้นะครับ เราไม่ต้องใส่ไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่า default เขาก็คือ false นะครับผม อันนี้ก็คือใช้ในกรณีที่แบบว่าเราต้องการจะใส่เป็น password หรือว่าเป็น text ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ และที่สำคัญก็มีการ read นะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าตัว text field เนี่ย มันก็จะมีพวก controller นะครับ โดย controller เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่เราจะสร้างตัว text editing controller นะครับ แล้วก็ใส่เป็น underscore แล้วก็ชื่อของ controller นะครับผม อ่ะ มา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะสร้างตัว อี พี ยี่สิบเก้า ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอ่าเป็น my text field dot dart ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างเป็น stateful widget นะครับ ก็จะเป็น my text field widget นะครับ นะครับ โดยเราก็จะสร้างตัวแปรชื่อว่า late text editing controller นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี keyword ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็คือ late นะครับ late เนี่ยแตกต่างจากพวก final อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ late เนี่ยเราเราไม่ต้องการจะ init ค่า default ของเขานะครับ หรือว่าจะว่าง่ายๆก็คือ set เป็น def เป็น null ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่า Flutter เนี่ยเขาจะเป็น null safety นะครับ หมายความว่าตัว Flutter เขาจะไม่อนุญาตหรืออาจจะฟ้อง error ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีตัว null เนาะ แต่ว่า late เนี่ยก็คือตอนเราประกาศเขาอนุญาตหรืออนุโลมให้เราเป็น null ได้นะครับ แต่หมายความว่าไม่ควรจะให้เป็น null ตลอดนะครับ เราก็ควรที่จะเซตค่า value ของเขาหลังจากเรามีการ init state นะครับผม นี่นะฮะ ก็จะมีตัวฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็คือตัว init state นะครับ ตัว init state ก็คือจะมีการเรียกใช้ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ หลังจากตัว widget ได้ render แล้วนะครับผม หมายความว่าใช้ในการแบบพวกอ๋อถ้าเกิดศัพท์ JavaScript นะครับผมก็คือพวก on mounted หรือว่าพวกของเอ่อ on create ใน view นะครับผมอ่ะซึ่ง หลังจากมีการ init state นะครับ เราก็จะใช้ underscore controller เรียกตัวที่ชื่อว่า text editing controller นะครับผมตัวนี้นะฮะ เป็น class นะครับผมแล้วก็ dispose นะครับ dispose ก็คือใช้ในกรณีที่เราเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนหน้าตัว page นะครับ หรือว่าเรา leave page ออกมานะครับ ก็จะให้ตัว controller เนี่ยมัน dispose ไปด้วยนะครับ หมายความว่าจะทำลายตัวมันเองนะครับ หรือว่า resource used by the object นะฮะ หลังจากเราเปลี่ยนแปลงหน้านะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขออภัยครับ ผมก็จะสร้างตัว center ขึ้นมานะครับผม ผมก็จะสร้างตัว center นะครับเป็นเป็นเป็นตามนี้เลยก็ได้ครับ เป็น text field นะครับผม แล้วก็ decoration ของผมก็จะเป็นตามนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ border เป็น outline input นะครับผม แล้วก็ทีนี้นะครับ ผมก็จะลองเรียกตัว text field ตัวนี้นะครับ my text field widget นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ สร้างตัวคอนเทนเนอร์ครอบๆนะครับ แล้วก็กำหนด width สัก ห้าร้อยแล้วกัน แล้วก็กำหนดสีนะครับ เป็นสี gray นะครับอขออภัยนะครับถ้าคนผมไอบ่อยๆนะครับ แล้วก็มีกำหนด padding นะครับ โอเค แล้วก็มี margin ด้วยนะครับ margin margin เราจะกำหนด margin ด้วยนะครับ นะฮะ อ่า โอเค มันสูงไปเนาะนะครับ เอ่อ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็จะได้เห็นความแตกต่างเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะลองเอ่อเขียนตัว event นะครับผม event ในตัว text field ตัวนี้เนาะ เราจะโฟกัสที่ text field เป็นหลักนะครับ ทีนี้ผมก็จะเขียน event รับ callback นะครับผมก็คือ on changes นะครับผม โดยผมก็จะให้มันพิมพ์ค่า value ออกมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาเคลียร์ log ก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้ลองผมลองพิมพ์นะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าหลังจากเราพิมพ์นะครับ ตัว text นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามที่เราพิมพ์เลยนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือ on change นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมสร้างตัว child อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นคอลัมน์ละกันครับ โดยตัวนี้เป็น text field เนาะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น text นะครับ โดย text ผมก็จะโชว์เป็นตามนี้นะครับนะฮะ text field ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น sized box แล้วกันครับ เป็น sized box เนาะ sized box กำหนดความสูงสักสิบนะครับ มันก็จะเว้นตรงนี้นะฮะ ออกมานะครับ แล้วก็ผมจะเขียนอีกอันหนึ่งก็จะเป็น ก็จะเป็น text นะฮะ text ผมก็จะเป็นตัว controller นะครับผมตัวนี้นะฮะ ผมก็จะ Controller controller นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ controller ก็ controller text นะครับ มันขึ้นฟ้อง error นะครับ เราลบออกไปแล้วกันนะครับ invalid constant value นะนะ เราลอง string นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ เราลองดู quick fix นะครับ ว่าเราสามารถแก้ยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวลอง refresh ก่อนนะครับ อืม not a constant express อ๋อ โอเคนะครับ ได้แล้วครับ เมื่อกี้น่าจะเกิดจากตัว constant ตัวนี้นะครับผม มันเลยทำให้ตัวนี้เกิด error นะครับ นี่เราก็แก้ไขโดยการลบตัว text ออกไปนะครับผม แล้วก็ทีนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมพิมพ์อะไรไปนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าค่ามันจะยังไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรายังไม่ set state ใน on changes นะครับ ทีนี้เราก็สร้างตัวเป็นฟังก์ชันเลยนะครับ แล้วก็เป็น set state เนาะนะครับ ซึ่งตัว set state ของเรานะครับ ก็จะมีการให้ controller text นะครับ เท่ากับ value นะครับ ทีนี้เราลองพิมพ์ เห็นไหมครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าตัว text ตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามที่เรามีการ input data เข้าไปนะครับ ทีนี้เราลอง on submit ดูนะครับผม on submit เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมจะลอง comment on changes นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อผมลองอพิมพ์อะไรออกไปนะครับ แล้วก็ผมลองกด enter หรือว่าลองกดตรงนี้นะครับนะครับผมขออนุญาตนะครับ กดตรงนี้นะฮะ enter นะครับ ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่าตามที่เรา enter หรือว่ากดปุ่มแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์เลยนะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของ My Text Field ก็มีประมาณนี้นะครับผม เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ